สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Teacher Racing นะครับก็คืออยู่ตั้งนานก็ไม่เปิดไง <laughs> เพิ่งมาเปิดเนี่ยเออวันนี้เราจะมารีวิว Z เก้าร้อย นะครับของน้องโดมกันนะครับนะคันนี้จัดเต็มมากแต่งเต็มมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับเนาะอ่าโอเคครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรนะครับโดมใช่ไหมครับ
ผมโดมนะครับ ใช่ครับ
อยู่กลุ่มอะไรฮะ
เอ่ออยู่กลุ่มสุลต่านโคราชครับ
หัวหน้าเผ่านะครับอันนี้หัวหน้าเผ่า <laughs> โอเค
อ่าครับ <laughs> โอเค
แต่งโดนแต่งตั้งก็เป็นหัวหน้าเผ่าแล้วครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็น Z แปด Z ไม่ใช่ Z เก้าร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีปีไหนนะฮะ
ปีสองพันสิบเก้าครับ
ปีสองพันสิบเก้าเนาะ
ครับ
อ๋อสองพันสิบเก้าอันนี้สองพันสิบเก้าได้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสามปีครับ
สามปีใช่ไหม
เข้าปีที่สามแล้ว
ใช่ไหมขับไปกี่โลแล้วเนี่ย
ครับ เอ่อขับมาแปดหมื่นครับมาแปดหมื่นใช่ครับ
แปดหมื่นโล โอ้โหแปดหมื่นโลโอเคสุดนะเดี๋ยวดูตามไมค์นะครับอ่าเห็นไหมอ่านี่แปดแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่กิโลโอ้โหแสดงว่าเราแน่นอนครับได้จากผู้ที่ใช้งานจริงแน่นอนครับว่าใช้งานไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่นะ นี่ครับแปดหมื่นสามพัน ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็จะมาถามก่อนว่าใช้งานคันนี้เป็นไงบ้างครับโดยรวมๆแล้วเป็นไง
รวมๆก็โอเคครับ เบาไม่หนัก คันเร่งดี ไม่รอรอบ
อ่าเขาว่า Z เขาว่า Z เก้าร้อยนี่หนักไม่ใช่เหรอ
เอ่อ เป็นตัวที่ทำมาจาก แซด แปดร้อย ครับ แบบพัฒนาต่อจาก แซด แปดร้อย ที่ว่าหนักสูง
อืม
เออ นี่ก็พัฒนาให้แบบเตี้ยลง
อืม
แล้วก็น้ำหนักเบาขึ้นครับ
อืม อืม
ด้วยการเป็นโครงถัก
อืมโครงถักใช่ไหม
ก็เลยจะเบาขึ้นใช่ครับ
อ่าดูไงนะโครงถัก
ก็นี่จะเป็นโครง
มันดีไงโครงถักเนี่ย
มันเบาครับ มันเบากว่า แซด แปดร้อย ที่เป็น เป็นเฟรมมันใหญ่ ๆ เลย
อืมรุ่นนี้มี เอ บี เอส แล้วเนาะ
มีแล้วครับ
แต่ก่อนไม่มีใช่ไหม
แซด แปดร้อย ไม่มี เอ บี เอส
ไม่มีเลยใช่ไหมอืมโอเคนะมาดูให้ดูบรรยากาศของรถก่อนนะครับโอ้โหแต่งเต็มมากนะครับอ่ะเดี๋ยวจะ มาให้ดูนะครับว่าของแต่งที่น้องแต่งไปมีอะไรบ้างค่อนข้างเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะให้พูดแบบเร็วๆแล้วกันนะครับผมเอาอันแรกก่อนเอาข้างหน้าก่อนอ่ะข้างหน้าเลยข้างล่างอ่ะ
เอา ข้างหน้าก็เป็น
อืม
เป็นปั๊มนะครับ เป็น
ปั๊มเออปั๊มสำคัญก่อน
ปั๊มเบมโบนะครับ
อ่าแบมโบ้เนาะ
ครับ
อ่านั่งนี่เลย
แล้วก็ สายถักก็เป็น
สายถาของ
ของสวิตนะครับ
แบมโบ้อะไรนะอธิบายก่อนแบมโบ้อะไรฮะ
เป็นเบมโบที่ถอดมาจาก จี เอส พันสอง ครับ
จี เอสพันสอง
คือ ใช่ครับ
แบมโบ้เขาชื่อรุ่นไหม
เอ่อ น่าจะเป็นตัวคล้ายๆกับ เอ็ม โฟร์ ครับ แต่แค่รูปทรงคนละ
อ่า รูปทรงคนละรูปทรงเนาะเขาทำมาเพื่อ
ใช่ครับ
S พันเออไม่ใช่
เอ่อทำมาทำมา
จี เอส
จี เอส พันสอง ครับ
จี เอส พันสองปีไหนนะ
เอ่อ ปีไม่รู้ <laughs> ครับ
ไม่ พี่ไม่รู้
ปีไม่รู้
โอเคเอาไม่เป็นไร
ครับ
ขาจับ
ขาจับก็ของ I ไอ เอส วี ครับ
อ่าน็อตน็อต
น็อตก็ตรงนี้เป็นไททีครับ ตรงนี้ก็เป็นน็อตหลีดธรรมดา
อ๋อ สีโชคอ่ะสีไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
สีโชก็อันนี้อันนี้ทำมาครับ สีโช
ทำเอง
เอาไปให้พี่ทำให้ครับ
อ๋อพี่ทำให้โอเคเลยนะโอเคสวยอ่าแล้วก็โชคนี่เป็นกระบอกทองอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ กระบอกโชคเป็นทองติดมาจากศูนย์เลย
อ๋อศูนย์เขาให้อย่างนี้มาเลยโอ้โห
ใช่ครับโชคกระบอกทอง แต่ว่าตรงฐานเป็นฐานดำ
อืมฐานไปฐานดำใช่ไหม
แค่ไปทำสีฐานมาเฉยๆ
อืมตรงไหนนี่ที่ทำมา
ตรงฐานนี่ครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสีเงิน
อ๋อ โอ โอเคเอาทุกจุดเลยนะอันนี้
ครับ อันนี้ติดรถมาครับ เล็กล้อติดรถมาใช่ครับ
จริงเหรอ เอ้านึกว่าของแต่ง
เป็นตัว เอส อี จะมี ติดมาให้ครับ
อ๋อ เอส อี อ๋อนี่คือรุ่น
ใช่ครับ
เอส อี ใช่ไหม ไม่มี
ใช่ครับ แซดเก้าร้อย เอส อี
เอส อี มีมีรุ่นอะไรบ้างนะ
มีเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินครับ
สีแดงกับสีน้ำเงินที่เป็น
ใช่ครับ
เอส อี มันมีสีอื่นไหม
มีครับ มีสีดำ สีแดง สีเขียว สีขาวก็มีครับ
อ๋อ แล้วแต่เนาะเออ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือมันให้อันนี้มาเลย เหมือนเหมือนเอส
ใช่ครับ
อี คือเหมือนแต่งมาเลยอะแต่งมาให้
เป็นแบบตัว special
อ๋อสิ
จะมีอันนี้แล้วก็มีกาดหม้อน้ำมาให้
อืม การหม้อน้ำให้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ครอบเบาะหลัง
อ๋อ
Okay.
คือของแต่งเขาให้มาครบเลย
ก็ไม่ครบครับให้มานิดๆหน่อยๆติดติดรถมา
นิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะ <laughs> อ่ะโอเค
ใช่ครับ
ข้างหน้าไปก่อน อันนี้คือเขาให้มานะครับ
ใช่ครับ
ปะไอจานอะ
จานเป็นจานเดิมอยู่ครับ
จานเดิมอยู่แต่ก็สวยนะไล่น็อตไล่อะไรเงี้ยไทเทไหม
ใช่ ครับเปลี่ยนน็อตมา ไม่ไม่ครับ อันนี้น็อตเลสเฉยๆล้อก็ทำสีเอาครับ
เลด เลดธรรมดาเอาล้อล้อสีล้อ ทำสีใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกจะเป็นสีแดงครับ
สีแดงอ๋อเหมือนรถ
ใช่ครับ
เหมือนตัวเฟรมรถเนาะอืมไงต่อแล้วกันนี่
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ไล่มาตรงไหนครับ
มีจุก <laughs> จุกลมธรรมดาใช่ไหมเอาแต่มันก็จุกแต่งไม่ใช่เลย
จุกลมธรรมดาพี่ ใช่ครับ มันก็อ่าก็ก็ถือว่าหาซื้อได้โอเค
อ่าแต่งนี่หน่อยอ่าโอเคหาซื้อได้ไม่ยากเนาะ
ใช่ครับ
แต่เวลาถอดเปลี่ยนยากๆนะอ่าโอเคเอาข้างหน้าเอาข้างหน้าอ่ะ
นะ เอาข้างหน้าก็เป็นชิวครับ เป็นชิวที่เปลี่ยนมาใหม่
ชิวชิวเนาะ อืมชิวเปลี่ยนมาใหม่
แล้วก็ น็อตรอแป๊บ
เอาราคาด้วยไหมเราลืมถามราคากันเอาคร่าวๆก็ได้ประมาณเออเราไม่ต้องแบบเป๊ะเราเอาแบบคร่าวๆต้องไปหาซื้อมือสองหรือมือหนึ่งเอาเองโอเคนะเอาชิวเท่าไหร่
โอ้ราคา คร่าวๆได้ได้ครับ ชิวประมาณพันเจ็ดครับ
ชิวพันเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อชิวพันเจ็ดเอาโอเค
ครับ
อันนี้
อันนี้คัด
ไล่มา
คัดของอะดรีลีน
ครับอะดรีลีน
อะดรีลีนน่าจะประมาณ
แท้ไหม
แท้ครับมันพันกว่านี่ครับผม
อืม พันกว่าใช่ไหม
จำราคาไม่ค่อยได้
อ่าโอเคกระจก
กระจกก็เป็นของอะไรนะเนี่ยไอ
เอาอะไรวะ
เลเซอร์เอ้ย Racing Power นะครับเลเซอร์
Racing Power <laughs> Lexer มีอะไรอีกอ่ะที่เอาไล่ไปเลย
ก็อันนี้ก็เป็นน็อตโปโบน็อตดูดกระจกครับ
อ่าปโบเท่าไหร่อืม
ตัวนี้ก็สองสามร้อยเหมือนกันนะพี่
อะไรอีกข้างหน้าจอ
แต่ข้างหน้าก็ก็เป็นจอจอแค่ติดฟิล์มเฉยๆพี่
จอ ติดฟิล์มใช่ไหมไม่แพงเนาะ
อันนี้อันนี้ติดมากับรถ
อันที่ติดมาก็รถอันนี้เหรอ
ไม่นับเนาะ ใช่ อันนี้ติดมากับรถ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นตัว ที่ต่อปลั๊กไฟนะ
อ๋อจด อ๋อต่อปลั๊กไฟนึกว่าช่องจุดบุหรี่ไม่ใช่เนาะ
ใช่ใช่ครับ มันมันจะไม่ติด <laughs> ใช่ครับ
เอาให้กับรถเลยเหรอ <laughs> เฉพาะ
ติดมากับรถเลย
เอส อี ไหม
ใช่ครับเฉพาะ เอ ดี จะมีตรงนี้
อ๋อถึงจะมีอ่าโอเค
แล้วก็แฮนด์เปลี่ยนเป็นแฮนด์ของ แซด สามร้อย
แค่สามร้อย
ใช่ครับ
อะไรอีก
อ้าวครับ
ไป มาหยางมาหยาง มาหยางวะเขารีวิวรถอยู่เออ
เออ รีวิวรถอยู่
ไปไปไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อน <laughs> อย่าไปเอามามา
เอาครับ โอเคก็ต่อไปก็เป็นการสะบัดครับของ
เออ
Y วาย เอส เอส
อาร์เอสอ่า
เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปเนาะ
อันนี้ห้าพันห้าพันเท่าไหร่นะ
ห้าพันกว่าๆนี่แหละอ้าว
ใช่ครับแล้วก็เป็น
ขาจับ
ขาจับตัวนี้ได้มาได้มาถูกหน่อยครับเจ็ดร้อยขาจับเจ็ดร้อย
อืม ตรงรุ่น อืม ของของอะไร
จำจำยี่ห้อไม่ได้พี่
จำยี่ห้อไม่ได้อีก
แล้วก็เป็นน็อตไทเทนี่นี่นี่ก็เกือบพันในแค่ไม่กี่ตัวเนี่ย
<laughs> เออ อ่าโอเคปั๊ม
ตามเป็นของเบมโบเป็น
แมมโบ้
ไอ เอส ซี
ไหนนะ
คอซ่านี่ครับ
ไออีคอซ่าใช่ไหม
ใช่ครับเบอร์สิบเก้าใช่ครับ
อิตาลีเนาะเบอร์สิบเก้าอ่าโอเคนิ่มไหม
แล้วก็ไล่ไล่หมุดไล่อะไร
นิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มก็ก็นิ่มอยู่
นิ่มอยู่ใช่ไหมมันเหมาะสำหรับปั๊มล่างเออปั๊มล่างเท่าไหร่นะลืมถาม
ครับ ปั๊มล่างหมายถึงอ๋อราคาใช่ไหมครับ
เออเนี่ยเนี่ยปั๊มล่างเออราคาลืมถาม
ผมได้มาหมื่นหมื่นสามครับ
หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพันบาทขาจับเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ มันมันติดมาด้วยกันเลยครับ
อ๋อใช่ไหมโอ้ครบเลย
ใช่ครับ ครับครบเลยเอามาใส่เลย
อันนี้ล่ะ
สายถักไล่เบ็ดเสร็จหมดทั้งคันก็หมื่นกว่า
หน้าหลัง
ครับและรวมรวมปลดไวรวมอะไรนะครับหมื่นกว่า
ปวดไว้หมื่นกว่าของสวิตใช่ไหม
ของใช่ครับสวิต
ของสวิตโอเคสวิตนี่งานไทยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับงานไทย
อ๋องานไทยโอเค
ผลิตไทย
อ่ะตรงไหนอีกข้างหน้าไปแล้วเนาะกระจกก็เหมือนกันตรงไหนอีกอ่ะท่อท่อท่อ
ข้างหน้า ครับกระจกเหมือนกัน ท่อเป็นของ เจ พี Racing ครับ
อ๋อ เจ พี Racing นะครับ ฟู
ฟูไทเท
ไทยฟูไทเทอ่านี้ไล่ยาวมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนดื้อตืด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 อ่าถึงตรงนี้ปั๊บโห
หมดเส้น
หมดเส้นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม
ใช่ครับ
โอ้โหโคตรสุดเลยอันนี้โอเค
ครับแล้วต่อไปก็เป็น
เอาข้างด้านด้านซ้ายก่อน
การ
เอาด้านขวาด้านขวา
ด้านขวาครับอันนี้เป็นการล้มครับ
การล้มของ
การล้มของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ประมาณพันห้าครับ
การหม้อน้ำอ่ะ
แต่มานั้นติดมากับ
ติดรถโอ้โหแม่งให้มาเยอะจริงวะ
ใช่ครับ
<laughs> อะไรอีก
แล้วก็เป็น กาดแข้งครับ นี่
กาดแข้งอีก
รวมฝั่งนู้นนะครับสามชิ้นเป็น
ฝั่งโน้น คาร์บอน
ไม่ไม่กาดกาดกาดแข้งตัวนี้พี่
แท้ กาดแข้งใช่ไหมอ๋อนึกว่านี้
ใช่กาดแข้ง อันนี้ต่างหากอีก <laughs> ก็ก็มีทับอันนี้รอบหนึ่ง
โอ้ทำไมมันซ้อนกัน อันนี้เขาเรียกว่าครอบอะไรนะ
ครอบแข้ง
ครอบแข้ง
อันนี้กาดแข้ง
กาดแข้ง
ใช่ครับ
แม่งสองชั้นเลย
<laughs> เพื่อเพื่อ
<laughs> เออ
ก็ อันนี้ก็อันนี้พันห้าสองไอ้สามชิ้นฝั่งนู้นด้วย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็ ประมาณพันสองมั้ง
อ่าพันสองใช่ไหม
ใช่ครับ รวมสองข้างนะ
อ๋อ อ๋อพันสองเนาะโอเค
อันนี้ก็แต่งก็ประมาณสองร้อยสามร้อย
สองร้อยสามร้อยอ่าทางนี้
อันนี้ก็อันนี้ซื้อตอนนั้นแพงหน่อยประมาณห้าร้อยครับ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นน็อตอุดอุดรูเฉยๆนะใช่แค่ตรงนี้
โอรูใช่ไหม แล้วเนี่ยล่ะอันนี้ไม่ใช่ของแต่งใช่ไหม
อันนี้อันนี้ติดรถมาครับนี่ติดรถมา
ติดรถมาโอ้โหแม่งสวยวะ
แล้วก็
อ๋อ
อันนี้ก็ไล่น็อตตามปกติ
เออโอเค
อันนี้ก็ติดรถมานะครับ
นี่ติดรถเขาเรียกว่าอะไร
เออนี่เป็นนี่เป็นกาดเครื่องนี่มัน
กัดเครื่อง
ติดรถมานี่ล้มก็จะมีรอยถลอก
อือหือ ปีกอะ
ปีกซื้อต่างหากครับ
ปีกซื้อต่างหากเท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อย <laughs> ถูกมากเลยอ่ะ
ใช่ครับสองร้อยกว่าบาท แล้วก็
อ่า พักเท้า
ใช่ครับ
เกียร์เกียร์เออพักเท้า
เกียร์โยงนี้ห้าพันห้าครับ ของ
เบรกโยงไม่ใช่เนี่ย
ฟาเกียร์
อันนี้เขาเรียกเบรกโยง
ก็อันนี้เบรกโยงอันนี้เกียร์โยงเนาะโอเค
<laughs> อันนี้เบรกโยงครับอันนี้เบรกโยง
ครับนี่ก็เป็นเกียร์โยงห้าพันห้า
พักอ่าโอเค เฮ้ยสีโอลินอ่ะสวยอ่ะโชคโชคอืม
อ๋อสีสีโช้ค อันนี้โช้คไปทำสีมาครับ
ทำสีใช่ไหมทำแค่สปริงใช่ไหม
ใช่ครับ ถอดถอดมาทั้งสปริงทำสีตรงนี้ แล้วก็ทำสีตรงนี้ด้วย ตรงแกนมันเนี่ยครับผม
อ๋อ อ๋อแขนมันตรงนี้เออโอเค
ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นกระทุ้งหลังกระทุ้งเบรกหลัง
กระทุ้งหลัง อ่า
ของ อาร์ วัน ครับ
อ่า
อันนี้ราคาประมาณพันพันสองพันสาม
พันเท่าไหร่กระทุ้งหลังคือข้างในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไอตัวตัวก้านนี้
อ๋อตัวก้านอ๋อโอเคก้านกระทุ้งนี้ใช่ไหม
ก้านกระทุ้ง ใช่ครับ
ของ อาร์ วัน เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่างกันยังไงถ้าของเดิมกับของอาร์วัน
ของเดิมมันแรงกดไม่พอครับ
แรงมันน้อยใช่ไหม
ใช่มันน้อย มันต้องกดเยอะหน่อย
อืม
อันนี้แบบกดนิดเดียวปุ๊บก็อยู่
ตัวนี้เดียวมันรู้สึกได้เลยอ๋อโอเค
ใช่ ใช่ครับ มันมีแรงแรงกดเยอะ ก็เลยซื้อ
พักทะ อันนั้นล่ะข้างหลังบางโคลน
อันนี้เหรอ อ๋อบางบางคนนี่เป็นจุ่มฟิล์มมาเลยครับ
อืม
จุ่มฟิล์มคาร์บอน
ฟิล์มใช่ไหม ฟิล์มคาร์บอน
ครับ
เออนี่
อันนี้เป็นกาดไว้เผื่อล้มแปะว่ามันก็จะนี่เห็นไหมรอยล้มมันก็จะถลอกตรงนี้ แต่ท่อแต่ท่อไม่ได้ถลอก
อืม อืมท่อไม่ได้ถลอกคือมันจะตรงนี้อ๋อเหมือนกันไว้ก่อนใช่ไหมโอ้แสดงว่าล้มมาแล้วเนี่ย
ครับมันจะโดนตรงนี้ ใช่ครับ เคยไปลื่นล้มมา
<laughs> ล้มแปะ <laughs> โอเค
ลื่นลื่นลื่น
อ่ะปั๊มหลังบ้าง
ปั๊มหลัง
อ่า
ก็
เขา
เป็นตัวนี้ครับ
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรนะ
เบมโบเหมือนกันไหม
เบมโบเหมือนกันที่เขาเรียกปักข้าง
ปักข้างใช่ไหม
ข้างน้อยอันน้อยที่มีโลโก้น้อยอย่างนี้
เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ได้มา ประมาณสองพันกว่าครับ
สองพันโอ้ไม่แพงนะ
แล้วก็ น็อตไทเท
มือสองใช่ไหม
ครับน็อตมือสองมาพี่
<coughs> ขาจับอ่ะ
ค่าจับค่าจับประมาณเจ็ดแปดร้อย
อืม เจ็ดแปดร้อยใช่ไหมโอ้ก็ไม่แพงเนาะปักข้างเนาะ
ใช่ครับปักข้างโลโก้เล็กเขาเรียกอย่างนั้น
เออ อืมโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะคันนี้ไล่ขึ้น
แล้วก็เป็นตังโซ่
ตรงไหน ตั้งโซ่
ตังโซ่นี่
หางปลา
ใช่หางปลาตังโซ่ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยใช่ไหมอืมก็ไม่แพงเนาะ <coughs> แต่สีไล่คุมโทนได้สวยมากเลยอ่ะตรงนี้
ครับ ครับพอรับได้ ครับ ตรงนี้ก็เป็นหุ้มผ้าคาร์บอนทั้งผืนเลยนะ
อืม หุ้มใช่ไหม
ใช่ครับเป็นหุ้มเป็นงานหุ้มงานหุ้มแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นงานหุ้มเหมือนกัน
เออเออ หุ้มหุ้มใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้เป็นงานหุ้ม
อ๋อโอเค
ก็เบ็ดเสร็จหุ้มผ้าก็ประมาณสี่ห้าพันนะครับ
สี่ห้าพันหุ้มใช่ไหม
ใช่ครับหุ้ม
อ๋อ โอเค
แล้วอันนี้ก็เป็นท้ายสั้นยี่ห้อแมส
ไทสั้น ฮะ
ท้ายท้ายสั้นของแมส
เนส
แมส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 
แมสแมสอ๋อ เอ็ม เอ ดี ของแมสอ๋อโอเค
ครับประมาณพันเจ็ด
พันเจ็ดอ่าโอเคอ่ะตรงไหนอีก
ใช่ครับ ไฟเลี้ยวก็
ไฟเลี้ยวของ
ไฟเลี้ยว ของอะไรเนี่ยของ
จำยี่ห้อไม่ได้
สปิริตอะไรนี่แหละ
<laughs> สปิริตเนาะ
ก็ประมาณ
อ่านี่อ่านเอาโอเค
ประมาณสามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยเนาะโอเค
ใช่ครับ เออมาฝั่งนี้ก็
มีอีกไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรบ้างอ่ะแล้วอันนี้คืออะไรกระปุกเลย
อันนี้เป็นกระปุกน้ำมันครับเนี่ย
ปรุงน้ำมันน้ำมันเบรกเหรอ
ต่อต่อ ไม่ใช่น้ำมันเบรกครับเป็นน้ำมันน้ำมันน้ำมันเกียร์
อ๋อ น้ำมันเกียร์
ไว้แบบเดินทางไกลๆเราก็เปิดวาล์วตรงนี้ให้มันแบบ
เปิดวาล์วให้มันไหลมาแล้วก็
ไหลมาตรงนี้
หยอดตรงนี้
ใช่ครับ
เออการใช้งานเป็นไงพี่อยากถามเลย <laughs> เออ
มันก็ ก็โอเคครับจากที่ไปทริปมาก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้ดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่แห้ง
ไม่แห้งไม่แห้ง
<laughs> อันนี้คือไม่แห้งเลยใช่ไหม
ไม่แห้งโซ่ไม่ตายแน่นอนครับ
เออโอ้ได้ดีว่ะเนี่ยมีขายไหมหรือทำเอง
อันนี้อันนี้ทำเองครับอันนี้ทำเอง
เออทำเองอ่ะโอเคติดต่อโดมได้นะครับโดมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
เอาเป็นตัวแทนจำหน่าย
<laughs> โอเค
ครับ อันนี้ก็
อ่ะ
shifter ของไทยากะครับ
ไทยากะใช่ไหม shifter แต่งใช่ไหม
ใช่ครับ
up down หรือ
ใช่ครับ
down อย่างเดียวเออ
อัพอัพอย่างเดียวครับ
up อย่างเดียวอ๋อ
ครับ ประมาณ เท่าไหร่นะสามพันห้าหรือสี่พันนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้
อ่าอ๋อโอเคอ่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้
ตรงไหนอีกหมดยัง
นับนับจูนไหม
อ่ะนับนับด้วยนับด้วยเนี่ยเนี่ยไอ้สวิตช์อะไรเนี่ยไอ้นี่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 
<laughs> จูนด้วย อ๋อ อันนี้เป็นสวิตช์ pit lane ครับไว้ กดแบบมันก็จะวืดเหมือนแบบ
pit lane ใช่ ตัดรอบ
ใช่ตัดรอบ
ใช่ใช่ไหมอ๋อ pit lane เท่าไหร่
pit lane มันติดมากับกล่องไทยากะพี่ต้องซื้อซื้อต่ออีกนิดนึง
อ๋อ ได้ อืมได้เท่าไหร่เนี่ยซื้อมา
สามร้อยหรือสองร้อยนี่แหละ
ใช่ไหมเอาแล้วแล้วจูนจูนได้กี่ม้า จูนไหม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปขึ้นวัดดู
เอาไปขึ้นวัดได้ไหมแต่ว่าจูนมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ครับจูนอัตราเร่งเฉยๆ
ปลดกล่อง
กดกล่องครับ
อืมปลดกล่องปลดอะไรอย่างนี้เนาะอ่าโอเค
ครอบนี้ได้ไหมพี่ครอบ
ฮะเออลืมดูครอบถัง
ครอบ ไปกันรอยกันรอย
เออลืมดูข้างบนเลยอ่าอย่างนี้
กันรอยนี้พันพันเจ็ดครับพันเจ็ด
พันเจ็ดใช่ไหมอันนี้กลุ่มสุลต่านนะครับเราอยู่กลุ่มสุลต่านเดียวกันนะครับสายสี่นะครับ
ครับ ครับ
สายสี่นี่ไม่ใช่ซอยสี่ซอยอะไรครับสายสี่เด้านี่แหละครับ อันเนี้ยฮะ
อันนี้อันนี้ได้มาสามร้อยครับสามร้อยใช่มันมันเป็นแค่พลาสติกเฉยๆพี่กันถลอก
คาร์บอน ใช่ไหมอืม
ครับ อันนี้ก็ข้างๆอันนี้ก็ได้มาห้าร้อย
ห้าร้อยใช่ไหม
ครับ
การลื่นถัง มันลื่นไหมวะลื่นกว่าเดิมอีก <laughs> สวยสวยเอาเน้นสวยเนาะโอเคน่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่าก็จะถือว่าเยอะอยู่นะคิดว่าเบ็ดเสร็จเนี้ย
ใช่ ไม่รู้มันกันอะไรครับมัน <laughs> สวยๆเฉยๆพี่ ครับ
แต่งไปหมดเท่าไหร่คิดว่าหรือยังไม่ได้เคยนับเคยรวม
รวมๆก็ประมาณแสนหน่อยๆครับ แต่ว่าก็ไม่เคยไม่เคยไปนับเบ็ดเสร็จดูอะ
แสน คือเราแต่งไปเรื่อยๆเออลืมโซ่เออเราเมื่อกี้เราดูโซ่แล้วก็มัวแต่หยอดเออเจริญเอา
โอ้ลืมโซ่ ลืมโซ่สเตอร์ เตลิดเตลิด นี่นี่นี่เป็นโซ่ของ อาร์ เค ครับ เป็น
โซ่โอเคอืม
เป็นอะไร จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู Ring อะ
ที เอ็ก ดับเบิลยู Ring ไอตัวท็อปสุดของ
ของของโซ่
ท็อปเลยเนาะ
เกรดเกรดเกรดใช้งานเนาะไม่ได้เกรดแข่งเนาะ
เกรดใช้งาน เท่าไหร่
อันนี้ได้มา สี่พันเก้าร้อย ครับ
สี่โซ่แค่โซ่
แค่โซ่อย่างเดียว สี่พันเก้าร้อย
สี่พันเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วไอ้สเตอร์
เอ่อสเตอร์เป็นของจอมไทยครับ
จอมไทยสเตอร์จอมไทยเนาะเท่าไหร่
ใช่ครับ เอ่อประมาณ
แปดร้อยไหม
หกเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้แหละครับ
เออแปดร้อยสเตอร์หน้าด้วยก็
ครับสเตอร์หน้าด้วย
ก็ประมาณพันห้าเนาะถ้ารวมกันอันนี้ก็โซ่โอ้โหก็เส้นหนึ่งก็เกือบเจ็ดพันแล้วนะเนี่ยไอ้เส้นโซ่สเตอร์เนี่ย
ครับ ครับ
แต่มันอยู่ได้นานนะ
ใช่ใช่มันใช้ได้นาน
ก็เลยจำเป็นจะต้องใส่เนี่ยเข้าไป
เพื่อให้มันนานกว่าเดิม
ให้ <laughs> มันนานกว่าเดิมใช่อันนี้โอ้โหดีมากเลยชอบชอบอันเนี้ยอันนี้ก็มีขาจับสร้างเอง
ไอ้ไอ้นี้อันนี้เป็นกาดโซ่ครับ
กาโซ่อยู่แล้ว
ใช่แต่มันมีรูก็เลยเอามา
ก็เลยมาลองใส่ลองเดินใส่เคเบิลไปเออสวยเออชอบไอ้วาล์วปิดเนี่ยซื้อมาจากไหนวาวาล์วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ โอ้ลาซาด้า Shopee มีเต็ม <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเรา adapt ได้เนาะเอ้ยปั๊มนี่ก็ปั๊มของน้ำมันปกติใช่ไหม
ใช่ครับปั๊มน้ำมันเบรกปกติ
<coughs> เอออ่ะโอเคสวยครับ
ครับ
ก็ ก็ประมาณนี้นะครับเราราคาอะไรก็ลองไปคำนวณเอาเองนะครับว่าเท่าไหร่แต่รถบอกเลยครับว่าใช้งาน แปดหมื่นกิโลนะครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับว่าอ่าอยากแต่งอะไรตรงไหนเพิ่มเติมหรือพี่ซื้ออะไรตรงไหนได้นะครับเดี๋ยวสอบถามมาในช่องได้เลยนะครับผมอะไรอะไร <laughs> เป็นไรพี่ <laughs> โอ้ย
อะไรปะ
โอ้ยขี้เกียจตัดเฮ้ย <laughs> เอาโอเคนะครับอ่ะยืนยืนคู่พี่โด่งเขาหน่อยยืนคู่พี่โด่งเขาหน่อยอ่ะ
ดีครับ
<laughs> อ่ะฝากอ่าฝากสำหรับน้องๆที่กำลังดูอยู่หน่อยว่าเวลาที่เราจะซื้อรถให้อ่า
อ่า
เราจะต้องดูอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างอ่ะนี่หน่อย
ก็ดูเท่าที่ไหวครับว่ามีเงินประมาณไหนพ่อแม่ผ่อนให้ได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้
อืมมันด่าคนข้างๆเลยวะ
ไม่ก็บอกไว้ก็บอกไว้
<laughs> เออ
<laughs> ไม่ก็
เอ
ที่สำคัญดูอะไรพี่
อดูอะไร
ดูอะไรอ่ะ
ดูสาวซ้อนท้าย
เออดูสาวซ้อนท้ายใช่ไหมจะต้อง
อะไรดูอะ
นี่อันนี้ไม่มีนะไม่ได้โดมโสดนะครับเนี่ยโดมโสดดูจากรู้ก็รู้แล้วเดี๋ยวเออ
อ๋อ
เฮ้ยนั่งได้นั่งได้
ดูใส่
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้ครับนั่งได้
แต่แตก แตกไหมไม่แตกด้วย
ไม่ไม่แตกต้อง ผู้หญิงตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัวน้อยๆอ๋อต้องเปลี่ยนถ้าถ้าผู้หญิงตัวใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนแฟนอ่าอ่า
ใช่ อืม
อ่า โอเคนะครับก็ไว้แค่นี้เนาะมันมืดค่ำแล้วนะครับก็ขอบคุณน้องโดมแล้วก็น้องอะไรก็ไม่รู้นะครับมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> น้องพีทน้องพีทกลุ่มเดียวกันนะครับ
เอา ครับ
หัวหน้าเผ่ากับรองหัวหน้าเผ่านะครับโอเคนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอเค